ก็ ผมต้องขอโทษแทนตัวผมเองด้วย <laughs> ที่เวลาซ้อมน้อยเหลือเกินอ่ะวันนี้ครับ ใครชื่อสรวิทย์นะครับเนี่ย แฟนคลับน้องจูเนียร์ไม่ต้องงงนะฮะผมเองครับผมเองฮะ ก็ เดี๋ยวเพลงต่อไปนะครับก็ยังเป็นเพลงในค่ายของเราอยู่นะครับวันนี้อาจจะเห็นว่าแต่งตัวมาทะมึนทึน อย่าเรียกอย่าเลยบางคนอาจจะบอกว่าวันนี้ผมแต่งตัวดูดีเป็นพิเศษ เพราะว่า <laughs> ไว้ทุกข์อยู่นะไว้ทุกข์อยู่ ก็วันนี้ก็เลยร้องเพลงค่อนข้างแบบเศร้าๆอกหักนิดนึงนะครับปกติผมจะเป็นคนร่าเริงนะฮะก็ เป็นคนเรียกว่าเป็นคนเท่ๆเงียบๆขรึมๆดีกว่าไม่ได้ฮะ วันนี้ก็เลยขอมาเป็นแบบโรแมนติกรุดนิดนึงได้ไหม อ่ะตู้จัดมาตู้ เพลงนี้ถ้าใครร้องตามได้นี่ผมจะดีใจมาก ถ้าร้องไม่ได้ก็เงียบๆไป ใช่ อุ้ยมีสับขาหลอกด้วยอ่ะ
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย
พี่รุธอยู่เงียบๆก่อนนะฮะตอนนี้ผมกำลังเคลียร์ให้พี่รุธอยู่
คนเขารอฟังอยู่
ผมกำลังเคลียร์ให้พี่รุธอยู่ตู้
เร็วเร็วเร็ว
สี่ห้องสี่ห้องปุ๊บขึ้นเลยอ้าวตู้จัดมา ไปเปิดห้องโชว์ดีกว่า
เพราะมากเลยอ่ะ
คนที่เห็นเราวันนี้วันแรกก็คงจะเศร้าใจ ถ้าฉัน มึงไม่เล่นแล้วครับตู้มึงเงียบทำไมฮะ เอา3 4ก็เลย3
เดี๋ยว
ถ้าฉันคิดได้อย่างนี้ตั้งแต่วันนั้นที่เธอยังอยู่ ถ้าฉันนั้นรู้ในทุกอย่างเธอคงไม่คิดจากฉันไป ที่ฉันร้องไห้อยู่ตอนนี้กลั่นจากส่วนลึกในหัวใจ ที่ร้องไห้เพราะใจมันยังคิดถึงเธอเธออยู่ที่ใด ได้โปรดมาฟังบางสิ่งในใจที่วันนี้ยังติดค้างแต่ฉันไม่รู้จะเจอเธอที่ไหนโลกใหญ่เกินจะค้นเจออยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายอยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หาไม่แววไม่ทำสิ่งดีๆหล่นหายเงินขอบคุณที่รักฉันเสียใจ อยู่แห่งใดที่ไหนหอมกลิ่นเงินเหลือเกิน สุขใจ เก็บดีๆนะฮะเก็บดีๆอันนี้ เอามา ฉันพร้อมชดใช้ให้เธอแล้ว แววตาตอนนี้ฉันว่างไป ฉันขอให้ความเป็นเรา กลับคืนมาได้ไหมสองคนนี้เธออยู่ที่ใด ได้โปรดมาฟังเพลงที่ฉันยังร้องอยู่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนโลกใหญ่เกินจะค้นเธอมาอยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมายอยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หาไม่แววไม่ทำสิ่งดีๆหล่นหาย ทำคนที่รักฉันเสียใจ เธออยู่แห่งใดที่ไหนฉันละอายแก่ใจต่อเธอเหลือเกิน โอ้ จูเนียร์ครับ แฟนคลับของนายหายไปไหนแล้วสองคนอยากขอโทษที่เคยเอาแต่ใจ อยากขอโทษอะไรที่ร้ายอยากให้เธออภัยในสิ่งที่ฉันผิดพลั้งไปมากมาย อยากขอโทษในวันที่ผ่านมา อาจเพราะฉันมีตาแต่หาไม่แววไม่ทำสิ่งดีๆหล่นหาย ส่งคนที่รักฉันเสียใจ เธออยู่แห่งใดที่ไหนฉันละอายแก่ใจต่อเธอเหลือเกิน ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้หมอตู้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยว ถ้าจูเนียร์เดี๋ยวจูเนียร์จะขึ้นมาอีกทีนะฮะเดี๋ยวฝากตามน้องสองคนนี้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวคนต่อไปเป็นพี่รุจขึ้นไม่รู้ว่าเขาเดี๋ยวจูเนียร์มานะน้องไม่แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ตามให้ นะครับ น่ารักน่ารักน่ารักนะฮะ
โอ้ ยโอ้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 ย
ปู่บ่นแล้วปู่บ่นแล้วครับยังไงเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้พี่รุจด้วยครับ